ในชีวิตประจำวันอาหารต่างๆที่เรากินเข้าไปมีการปรุงรสชาติให้อร่อยถูกปากและหนึ่งในเครื่องปรุงรสที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือน้ำตาลเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าภัยร้ายที่มาพร้อมกับความหวานจากน้ำตาลมีอะไรบ้าง น้ำตาลเป็นคาร์โบไฮเดรตประเภทหนึ่งที่แม้จะช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายแต่ถ้าหากบริโภคในปริมาณที่มากเกินไปก็อาจก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าคนทุกเพศทุกวัยจึงควรลดการบริโภคอาหารและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงเพื่อสุขภาพที่ดีของตนเองค่ะ น้ำตาลแบบไหนเป็นอันตรายต่อสุขภาพ น้ำตาลถือเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของคาร์โบไฮเดรตโดยปกติแล้วจะพบน้ำตาลได้ในอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเช่นผักผลไม้ธัญพืชและผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมเป็นต้นซึ่งอาหารดังกล่าวล้วนแล้วประกอบไปด้วยสารอาหารอื่นๆที่สำคัญต่อร่างกายด้วยไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุวิตามินโปรตีนเส้นใยอาหารหรือสารต้านอนุมูลอิสระดังนั้นการบริโภคน้ำตาลตามธรรมชาติที่มีอยู่ในอาหารแบบไม่ผ่านกรรมวิธีการผลิตจึงมักไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างไรก็ตามผู้ผลิตหลายรายในปัจจุบันมักจะเติมน้ำตาลลงไปในอาหารเครื่องดื่มหรือขนมเพื่อปรุงแต่งรสชาติให้หวานถูกปากผู้บริโภคโดยน้ำตาลที่ใช้ในการประกอบอาหารทั่วไปคือน้ำตาลซูโครสหรือน้ำตาลทรายในประเทศไทยสามารถผลิตน้ำตาลชนิดนี้ได้จากการแปรรูปอ้อยซึ่งถ้าหากกินเข้าไปในปริมาณมากก็อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้ ปริมาณน้ำตาลที่ควรบริโภคต่อวันน้ำตาลที่มากเกินไปเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ก่อให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเช่นโรคอ้วนโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นต้น องค์การอนามัยโลกหรือ WHO จึงแนะนำให้ผู้บริโภคและเด็กบริโภคน้ำตาลไม่เกิน 6 ช้อนชาหรือวันละไม่เกิน 24 กรัมอย่างไรก็ตามบางคนกลับบริโภคน้ำตาลเกินมาตรฐานของกรมอนามัยโลกไปมากโดยอาจบริโภคสูงสุดถึง 20 ช้อนชาต่อวันคนวัยทำงานเป็นกลุ่มคนหลักที่บริโภคน้ำตาลในปริมาณมากเนื่องจากมีศักยภาพในการใช้จ่ายด้วยตนเองและลักษณะการทำงานในปัจจุบันเอื้อต่อการกินอาหารและเครื่องดื่มที่เติมน้ำตาลเข้าไป เครื่องดื่มและน้ำผลไม้เติมน้ำตาลอย่างน้ำอัดลมน้ำหวานกาแฟหรือชานมไข่มุกถือเป็นแหล่งที่มาของน้ำตาลในอันดับต้นๆปริมาณน้ำตาลที่ใช้กับอุตสาหกรรมเครื่องดื่มนั้นนับว่าสูงที่สุดในบรรดาน้ำตาลที่ถูกบริโภคทางอ้อม ทั้งนี้ปริมาณน้ำตาลโดยประมาณในเครื่องดื่มที่คนทั่วไปนิยมบริโภคมีดังนี้ค่ะ ชาเขียว 500 มิลลิลิตร มีน้ำตาล 14.5 ช้อนชา กาแฟสด 475 มิลลิลิตร มีน้ำตาล 10.5 ช้อนชา น้ำอัดลม 450 มิลลิลิตร มีน้ำตาล 10.75 ช้อนชา นมเปรี้ยว 400 มิลลิลิตร มีน้ำตาล 19 ช้อนชา ชานมไข่มุก 350 มิลลิลิตร มีน้ำตาล 11.25 ช้อนชา น้ำผลไม้ 200 มิลลิลิตร มีน้ำตาล 6.25 ช้อนชา น้ำตาลอันตรายต่อสุขภาพอย่างไร การบริโภคน้ำตาลที่ถูกเติมในอาหารหรือเครื่องดื่มที่มากเกินไป อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพดังนี้ค่ะ น้ำหนักเพิ่ม หลังบริโภคน้ำตาลในปริมาณสูง ร่างกายของเราจะเปลี่ยนน้ำตาลที่ได้รับมากเกินความต้องการไปสะสมจนกลายเป็นไขมัน ซึ่งอาจเป็นต้นเหตุที่ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น จนเสี่ยงต่อการเกิดโรคอ้วน นอกจากนั้นน้ำตาลฟรุกโตสที่มักถูกนำไปเติมในเครื่องดื่ม อย่างน้ำอัดลมหรือน้ำผลไม้ ก็อาจจะไปยับยั้งการตอบสนองต่อฮอร์โมนเลปตินภายในร่างกาย ที่มีคุณสมบัติช่วยควบคุมความรู้สึกหิว และทำให้รู้สึกอิ่ม ดังนั้นการบริโภคอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลฟรุกโตส จึงอาจทำให้รู้สึกหิวบ่อยกว่าปกติ และนำไปสู่การกินในปริมาณที่มากขึ้นได้ นอกจากนี้ก็มีงานวิจัยที่พบว่าการบริโภคเครื่องดื่มเติมน้ำตาลทำให้เกิดการสะสมของไขมันในช่องท้อง ซึ่งอาจเป็นปัจจัยหนึ่งที่ก่อให้เกิดโรคเบาหวานและโรคหัวใจอีกด้วย ระดับพลังงานแปรปรวนหลังจากกินของหวานๆคนเรามักจะรู้สึกกระฉับกระเฉงมากกว่าปกติ นั่นเป็นเพราะการบริโภคน้ำตาลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดและปริมาณฮอร์โมนอินซูลินในร่างกายเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลทำให้ระดับพลังงานเพิ่มขึ้นตามไปด้วย อย่างไรก็ตามความรู้สึกดังกล่าว มักจะเกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วคราวในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น เนื่องจากหลังจากที่ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงอย่างรวดเร็ว ระดับน้ำตาลที่ผันผวนนี้อาจทำให้ระดับพลังงานของร่างกายแปรปรวน และส่งผลทำให้รู้สึกเหนื่อยหรืออ่อนเพลียตามมา เสี่ยงต่อการเกิดสิว การกินอาหารที่มีน้ำตาลสูงส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้น และเพิ่มการหลั่งฮอร์โมนอินซูลินทำให้ฮอร์โมนแอนโดรเจนถูกหลั่งออกมามากขึ้น ผิวหนังผลิตน้ำมันมากขึ้น และเสี่ยงเกิดการอักเสบมากขึ้น ปัจจัยเหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุที่อาจก่อให้เกิดสิวได้ โดยมีงานทดลองในกลุ่มวัยรุ่น 2,300 ราย ที่พบว่าผู้ที่บริโภคอาหารหรือเครื่องดื่มเติมน้ำตาลเป็นประจำ มีแนวโน้มเสี่ยงเป็นสิวมากขึ้นถึง 30 หน้าแก่ก่อนวัย ริ้วรอยเป็นสัญญาณของความชรา ซึ่งอาหารหรือเครื่องดื่มที่เติมน้ำตาล อาจก่อให้เกิดริ้วรอยบนใบหน้าได้ เพราะการกินอาหารประเภทนี้ในปริมาณมากเป็นประจำ ทำให้ร่างกายมีระดับน้ำตาลในเลือดสูง เมื่อโมเลกุลของน้ำตาลเข้าไปจับกับโปรตีน จะก่อให้เกิดสารชนิดหนึ่งที่เรียกกันว่า AGEs ซึ่งสามารถทำลายคอลลาเจนและอิลาสตินในผิว ส่งผลทำให้ผิวหนังหย่อนคล้อย เกิดริ้วรอย และจุดด่างดำตามมาได้ เซลล์อาจเสื่อมสภาพ เทโลเมียร์เป็นโครงสร้างส่วนปลายสุดของโครโมโซม ที่คอยป้องกันการเสื่อมสภาพของโครโมโซม โดยทั่วไปเมื่อคนเรามีอายุมากขึ้น เทโลเมียร์จะหดสั้นลงเรื่อยๆ ส่งผลทำให้เซลล์เสื่อมสภาพ และไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ ทั้งนี้การกินน้ำตาลในปริมาณมากเป็นประจำ อาจทำให้เทโลเมียร์หดสั้นลงเร็วขึ้น เซลล์ในร่างกายจึงอาจเสื่อมสภาพก่อนถึงเวลาอันควร เสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้า นักวิจัยเชื่อว่าภาวะน้ำตาลในเลือดไม่คงที่ ระดับสารสื่อประสาทในสมองที่ผิดปกติ และการอักเสบตามส่วนต่างๆของร่างกาย ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิต โดยมีงานค้นคว้าที่พบว่าผู้ชายที่บริโภคน้ำตาล 67 กรัมต่อวันหรือมากกว่านั้น มีความเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้ามากกว่าผู้ชายที่บริโภคน้ำตาลน้อยกว่า 40 กรัมต่อวันถึง 23% ซึ่งสอดคล้องกันกับอีกงานวิจัยหนึ่งที่ทดลองในผู้หญิง 69,000 คนแล้วพบว่าผู้หญิงที่บริโภคน้ำตาลปริมาณมากที่สุดมีความเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้ามากกว่าผู้หญิงที่บริโภคน้ำตาลปริมาณน้อยที่สุดอย่างเห็นได้ชัด เสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน นอกจากการบริโภคน้ำตาลมากเกินไป จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคอ้วนที่เป็นปัจจัยสำคัญให้เกิดโรคเบาหวานตามมาได้แล้ว ถ้าหากกินน้ำตาลมากๆติดต่อกันเป็นเวลานาน ก็อาจก่อให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินด้วย ซึ่งอินซูลินเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้สมดุล เมื่อผู้ป่วยมีระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้น ก็จะเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานมากกว่าปกติโดยมีงานวิจัยหนึ่งที่พบว่าการบริโภคน้ำตาลทุกๆ 150 แคลอรี่ อาจทำให้เสี่ยงเป็นโรคเบาหวานสูงขึ้นถึง 1.1% เสี่ยงโรคหัวใจ มีงานวิจัยพบว่าการกินอาหารที่มีน้ำตาลสูง อาจก่อให้เกิดโรคอ้วน ภาวะไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง และน้ำตาลในเลือดสูง ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจนอกจากนั้นการบริโภคน้ำตาลปริมาณมาก โดยเฉพาะจากเครื่องดื่มที่เติมน้ำตาล อาจทำให้เกิดโรคอันตราย อย่างโรคหลอดเลือดแดงแข็งได้ ซึ่งโรคนี้เกิดจากการสะสมของไขมันในหลอดเลือด ส่งผลให้เลือดและออกซิเจนไปเลี้ยงเนื้อเยื่อไม่เพียงพอ เสี่ยงไขมันพอกตับ น้ำตาลฟรุกโตสเป็นน้ำตาลที่ผู้ผลิตมักเติมลงไปในเครื่องดื่ม ซึ่งแตกต่างจากน้ำตาลกลูโคสและน้ำตาลชนิดอื่นๆ เนื่องจากฟรุกโตสไม่ให้พลังงานแก่กล้ามเนื้อและสมอง แต่จะถูกลำเลียงไปยังตับเพื่อย่อยสลาย ซึ่งฟรุกโตสส่วนหนึ่งจะถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงาน แต่อีกส่วนหนึ่งจะสะสมเป็นไกลโคเจน หรือไขมันพอกอยู่ที่ตับ หากมีการสะสมดังกล่าวในปริมาณมาก ก็อาจก่อให้เกิดโรคไขมันพอกตับได้ด้วยเช่นเดียวกัน เสี่ยงมะเร็ง การกินอาหารและเครื่องดื่มที่เติมน้ำตาลอาจก่อให้เกิดโรคอ้วน ภาวะดื้ออินซูลิน และการอักเสบตามอวัยวะต่างๆภายในร่างกาย ซึ่งปัญหาสุขภาพดังกล่าวอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดเซลล์มะเร็งได้ มีงานวิจัยหนึ่งที่ศึกษาความเกี่ยวข้องระหว่างการบริโภคน้ำตาลกับการเกิดโรคมะเร็ง ในกลุ่มตัวอย่าง 430,000 ราย และพบว่าการบริโภคอาหารหรือเครื่องดื่มที่เติมน้ำตาล มีส่วนเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งเยื่อหุ้มปอด และมะเร็งลำไส้เล็ก ซึ่งสอดคล้องกับอีกงานวิจัยหนึ่ง ที่พบว่าผู้หญิงที่กินขนมปังหวานและคุกกี้มากกว่า 3 ครั้งต่อสัปดาห์ เสี่ยงเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกมากกว่าผู้หญิงที่กินอาหารเหล่านี้น้อยกว่า 0.5 ครั้งต่อสัปดาห์ถึง 1.42 เท่า อย่างไรก็ตาม งานค้นคว้าในประเด็นนี้ยังคงมีอยู่ค่อนข้างน้อย จึงจำเป็นต้องศึกษาวิจัยเพิ่มเติมต่อไป เพื่อยืนยันให้ชัดเจนว่าการบริโภคน้ำตาลในปริมาณมากนั้น มีส่วนก่อให้เกิดเซลล์มะเร็งจริง นอกจากปัญหาสุขภาพข้างต้น การบริโภคน้ำตาลในปริมาณมากเป็นประจำ อาจไปเพิ่มความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยอื่นๆด้วย เช่นโรคไต โรคเกาต์ โรคเหงือกและฟัน และสมองเสื่อมเป็นต้น ควบคุมปริมาณการกินน้ำตาลได้อย่างไร โดยทั่วไปผู้ใหญ่และเด็กไม่ควรจะบริโภคน้ำตาลเกิน 6 ช้อนชาต่อวัน ถ้าหากต้องการลดปริมาณการบริโภคน้ำตาล สามารถปฏิบัติตามคำแนะนำง่ายๆเพียงไม่กี่ข้อดังต่อไปนี้ค่ะ หันมาดื่มน้ำเปล่าหรือโซดาเปล่าแทนน้ำอัดลม น้ำหวานหรือน้ำผลไม้ กินผลไม้สดแทนการดื่มน้ำผลไม้ หรือน้ำผลไม้ปั่นที่เติมน้ำตาล หรือสารให้ความหวานสังเคราะห์ ดื่มกาแฟดำ หรือหากต้องการความหวาน อาจใช้สารทดแทนความหวานแทนน้ำตาล เลือกโยเกิร์ตรสธรรมชาติที่ไม่เติมน้ำตาลและสารปรุงแต่งรสหรือกลิ่นสังเคราะห์ โดยอาจกินคู่กับผลไม้สดหรือผลไม้แช่แข็ง ใช้น้ำมันมะกอกและน้ำส้มสายชูเป็นน้ำสลัดแทนน้ำสลัดที่มักใส่น้ำตาล เลือกใช้ซอสปรุงรสหรือครีมปรุงแต่งอาหาร อย่างซอสมะเขือเทศ ซอสพริก หรือเนยถั่วที่ไม่เติมน้ำตาล หลีกเลี่ยงขนมหวาน แล้วหันมากินของว่างที่ดีต่อสุขภาพ และไม่เติมน้ำตาลแทน เช่นของว่างที่ทำจากถั่วหรือเมล็ดพืช ถั่วอบที่ไม่เติมน้ำตาลหรือเกลือ และดาร์กช็อกโกแลตเป็นต้น แต่ควรกินแต่พอดีในปริมาณเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เลือกกินซีเรียล ธัญพืชอาหารเช้า และกราโนล่าที่ผสมน้ำตาลไม่เกิน 4 กรัมต่อหน่วยบริโภค อ่านฉลากโภชนาการทุกครั้งก่อนจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อาหารทุกชนิด โดยควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลเกิน 15 กรัม หรือ 3 ช้อนชา กรณีที่หลีกเลี่ยงการกินขนมหวานไม่ได้ ให้กินของหวานควบคู่ไปกับธัญพืชที่มีเส้นใยอาหารสูง เช่น กินน้ำแข็งใส หรือหวานเย็นคู่กับลูกเดือย ถั่วแดง ถั่วเขียว ข้าวโพด เป็นต้น เนื่องจากเส้นใยอาหารอาจช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่ร่างกาย ทำให้อิ่มท้องนานขึ้น และช่วยลดความอยากของหวานได้ หลีกเลี่ยงการเติมน้ำตาลทุกชนิดลงไปในอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งรวมถึงน้ำเชื่อม น้ำผึ้ง ไซรัป และน้ำตาลที่สกัดจากข้าวโพดด้วย บ้วนปากหรือแปรงฟันทุกครั้งหลังกินของหวาน เพราะความรู้สึกหวานจากต่อมรับรสภายในช่องปาก อาจทำให้เกิดความอยากอาหาร และบริโภคน้ำตาลเพิ่มขึ้น อีกทั้งน้ำตาลยังเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ก่อให้เกิดฟันผุอีกด้วย ไม่ใช่แต่การกินน้ำตาลมากเกินไปเท่านั้นที่มีผลต่อสุขภาพ การกินเกลือหรือการกินเค็มมากเกินไปก็มีผลต่อสุขภาพเช่นกันค่ะ ทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้แนะนำพี่น้องประชาชนให้ลดการกินเค็ม โดยกินเกลือไม่เกิน 1 ช้อนชาต่อวัน จะได้ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยว่า จากกระแสของชาวต่างชาติที่ทำ Challenge ด้วยการกินเกลือ 4 ถุงโดยไม่มีน้ำดื่ม เพื่อแลกเงินผ่านโซเชียลมีเดียนั้น อยากจะขอเตือนว่าไม่ควรจะลอกเลียนแบบพฤติกรรมดังกล่าว เพราะการบริโภคเกลือหรืออาหารที่มีรสเค็มมากเกินไป ส่งผลทำให้ร่างกายได้รับโซเดียมในปริมาณที่สูงเกินความต้องการ ซึ่งปริมาณการบริโภคเกลือที่แนะนำไม่เกิน 1 ช้อนชา หรือน้ำปลาไม่เกิน 4 ช้อนชาต่อวันค่ะ จากผลสำรวจในปี 2563 พบว่าคนไทยบริโภคโซเดียมสูงถึง 4,351.7 มิลลิกรัมต่อวัน สูงกว่าค่าที่องค์การอนามัยโลกแนะนำถึง 2 เท่า จึงส่งผลทำให้คนไทยเป็นโรคความดันโลหิตสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปกติร่างกายได้รับโซเดียมผ่านการบริโภคอาหารอยู่แล้ว โดยเฉพาะเกลือแกงใส่ในขั้นตอนของการปรุงอาหาร หรือเครื่องปรุงที่ให้รสเค็ม เช่น น้ำปลา ซีอิ๊ว ซอสปรุงรส และยังพบโซเดียมที่อยู่ในรูปของสารประกอบอื่นๆ ที่อาจไม่มีรสชาติเค็มได้อีกด้วย เช่น ผงชูรสหรือผงฟู ขนมขบเคี้ยวต่างๆ อาหารแปรรูป บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อธิบดีกรมอนามัยกล่าวต่อด้วยว่า คนไทยส่วนใหญ่จะมีพฤติกรรมการเติมเกลือ น้ำปลา หรือซอสปรุงรสในอาหารต่างๆ หรือใส่ลงไปบนอาหารโดยตรงเพื่อเพิ่มรสชาติของอาหาร ทำให้คนไทยเสี่ยงได้รับปริมาณโซเดียมเกินกว่าความต้องการในแต่ละวัน จึงต้องขับโซเดียมส่วนเกินออกจากร่างกาย และส่งผลทำให้ไตต้องทำงานหนักขึ้น และเสื่อมเร็วขึ้น อีกทั้งการได้รับโซเดียมในปริมาณสูงอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน ก็ส่งผลต่อการเพิ่มขึ้นของระดับความดันโลหิต เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง หัวใจและหลอดเลือด ไต เบาหวาน และอัมพฤกษ์อัมพาตได้ และถ้าหากกินเกลือรวดเดียวดังปรากฏในคลิปออนไลน์ ก็อาจส่งผลทำให้ไตพิการ หรืออาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ ดังนั้นคนไทยจึงควรต้องปรับพฤติกรรมด้วยการอ่านฉลากก่อนซื้อทุกครั้ง เลือกใช้เกลือเสริมไอโอดีน นำเครื่องปรุงรสออกจากโต๊ะอาหาร ชิมก่อนปรุงทุกครั้ง ฝึกนิสัยไม่ให้กินเค็ม ลดการกินเครื่องจิ้มต่างๆ ใช้เครื่องเทศสมุนไพรแทนเครื่องปรุง และเลี่ยงการกินอาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูปต่างๆ เช่น ไส้กรอก ปลาเค็ม ผักกาดดอง เพื่อลดความเสี่ยงจากการได้รับปริมาณโซเดียมมากเกินไป การกินอะไรที่มากเกินไปหรือน้อยเกินไป ย่อมไม่เป็นผลดี กินแต่พอเหมาะย่อมมีผลดีต่อสุขภาพมากกว่า เพราะทุกสิ่งที่เรากินหรือนำเข้าสู่ร่างกายจะมีผลต่อเราแน่นอน ตามที่รายการของเราย้ำมาโดยตลอดนะคะ ว่าสุขภาพดีไม่มีขาย แต่เราสามารถสร้างเองได้ เพียงแค่ใส่ใจในรายละเอียดก่อนเลือกกินอะไรนั่นเองค่ะ